เดอะการ์เดียนรายงานว่า ซามูเอเล่ ริชชี่กองกลางของโตริโน่กลายเป็นเป้าหมายที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พิจารณา หากต้องการหานักเตะมาทดแทนโรดรี้ที่พักจนจบฤดูกาล ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นหนึ่งในนักเตะสำคัญที่ช่วยโตริโน่ทำผลงานดีในช่วงต้นฤดูกาลนี้ แถมยังโชว์ฟอร์มเยี่ยมในเกมที่ช่วยอิตาลีเอาชนะฝรั่งเศสเมื่อต้นเดือน แม้เขาจะเล่นได้หลายตำแหน่งแต่ริชชี่ถูกยกเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรับสายเลือดใหม่ที่น่าจับตามอง และยังเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักที่แมนซิตี้หมายตาเอาไว้หากต้องการคนมาแทนโรดรี้ในเดือนมกราคม ริชชี่ยังถูกมองเป็นการเสริมทัพในระยะยาวให้กับแมนซิตี้และด้วยค่าตัวของเขาที่อาจแตะระดับ สามสิบ ล้านปอนด์ทำให้เขาไม่ใช่เพียงแค่ตัวแก้ขัด เรือใบสีฟ้ายังต้องตัดสินใจว่าพวกเขาจะเร่งแผนการเสริมทัพที่ว่างไว้สำหรับช่วงซัมเมอร์ให้เร็วขึ้นหรือไม่ เนื่องจากอาการเจ็บของโรดรี้ โตริโน่ไม่อยากจะปล่อยนักเตะสำคัญในช่วงกลางฤดูกาลโดยเฉพาะหากพวกเขารักษาฟอร์มเยี่ยมเอาไว้ได้ แต่การย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกกับทีมระดับซิตี้อาจจะเป็นเรื่องน่าจูงใจสำหรับนักเตะ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ